สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมมีหน่วยดีๆมาฝากอีกแล้ว เอ๊ะจะเป็นหน่วยอะไรนะ อ้าวหน่วยเรารักเมืองไทยค่ะเด็กๆค่ะอ้าวหน่วยเรารักเมืองไทย เมืองไทยของเรามีอะไรคะ มีสิ่งสวยงามเยอะแยะเลยใช่ไหม แต่วันนี้คุณครูอ้อมมีสถานที่ในท้องถิ่นไทยของเราอะค่ะ มีอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้ไปดูกับครูอ้อมเลยค่ะ
สถานที่แรกของเรานะคะ นั่นก็คือ โรงเรียนวัดบ้านช้างนั่นเอง สถานที่ที่สองของเราก็คือ วัดนั่นเองค่ะ เป็นสถานที่สำคัญในท้องถิ่นของเรานั่นเอง สถานที่ต่อไปนะคะคือ โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ในท้องถิ่นของเราจะต้องมีโรงพยาบาลด้วย สถานที่ต่อไปผู้ที่คอยจับผู้ร้ายให้เรา นั่นก็คือสถานีตำรวจนั่นเอง สถานที่สำคัญของเราอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ ที่ว่าการอำเภอนั่นเองค่ะ และสถานที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของเรานั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ครูอ้อมเอาสถานที่ในท้องถิ่นของเรามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันใช่ไหมคะ อ้าว มีอะไรกันบ้างเด็กๆช่วยตอบคำถามให้ครูอ้อมหน่อยนะ แล้วส่งคำตอบมาที่ไลน์ให้ครูอ้อมดูด้วยนะคะ ครูอ้อมอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆนั้นจะตอบคำถามครูอ้อมได้หรือเปล่า วันนี้นะคะครูอ้อมเอาสถานที่ในท้องถิ่นมาให้เด็กๆเรียนรู้แล้ว สัปดาห์ต่อไปจะมีอะไรดีๆมาให้เด็กๆอีก คอยติดตามชมนะคะ วันนี้ครูอ้อมขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย